สวัสดีค่ะเพื่อนๆไม่ได้เอาหน้าเอาตามาให้เพื่อนๆเห็นกันนานเลยนะคะ คลิปวันนี้จริงๆจะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำยาล้างจานนะคะ เป็นสูตรมะนาวนะคะ พอดีว่าแอนไปอ่านเจอมาแล้วก็เลยเอามาทำนะคะ แต่ก่อนจะไปดูกันเนี่ยแอนจะมีของดีมาบอกต่อเพื่อนๆนะคะ วันนี้แอนจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำมันบำรุงผิวหน้านะคะ Glow ของหอม Skin and Senses นะคะ คือตัวนี้ใช้แล้วอันนี้เมื่อกี้แอนทาไปแล้ว อันนี้หน้าสดนะคะ หน้าสดแล้วก็ทาลิปสติกนิดนึง สาเหตุที่ไม่ได้เอาหน้าเอาตามาให้เพื่อนๆเห็นเลยเป็นเวลาประมาณ 2 เดือนเนี่ย เพราะว่าเดือนธันวาแอนเยินมากทำงานไม่ได้นอนเลยนะคะ หามรุ่งหามค่ำเลย แล้วก็ สภาพหน้าดูไม่ได้เดี๋ยวแอนจะขึ้นรูปสภาพหน้าตอนนั้นไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าโทรมขนาดไหน แล้วแอนก็ใช้ตัวนี้ค่ะ มาเป็นเวลาเกือบ 2 เดือนแล้วนะคะ หน้าก็ดีขึ้น อันนี้คือหน้าสดๆ อันนี้แอนทาไปนะคะ เมื่อกี้เดี๋ยวแอนจะทาให้เพื่อนๆดู เพราะเมื่อกี้แอนทาไปนิดนึง ทาถ่ายรูปค่ะ นี่ อันนี้ หน้ามันก็จะ glow glow วิงวิงนะคะ เพราะว่าทาไปแล้ว แอนจะทาให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึง เนี่ยคือใช้ได้ทั้งเช้าทั้งก่อนนอนนะคะ เพื่อนๆก็ใช้ ทาเสร็จ มันทาร่วมกับ ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นได้เลยนะคะ ก็ทาเสร็จก็ไปทาครีมกันแดด รองพื้นแต่งหน้าได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ซึมง่ายนะคะ แล้วหน้าก็จะวิ้งวิ้ง glow glow นะคะ เพื่อนๆ อันนี้ทาเยอะไปนะ เพราะว่า <laughs> เมื่อกี้ทาไปรอบนึงแล้วนะคะ นี่ คือ happy กับตัวนี้มาก เพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีรอยสิวตรงนี้เต็มเลย ซึ่งตอนนี้ หมดแล้วนะคะ รอยหายไปหมดแล้วนี่ค่ะ คือถ้าแต่งหน้าก็จะเรียบเนียนเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้แอนซื้อมาจาก Shopee นะคะ เดี๋ยวแอนจะแปะลิงก์ไว้ให้ในช่องคำอธิบายล่างคลิปนะคะ เพื่อนๆตามไปตามกันได้ใช้ดี แล้วก็แอนชอบกลิ่นมากเลยกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ตอนนี้เราไปทำน้ำยาล้างจานของเรากันก่อนเลยค่ะ
คือสูตรนี้เป็นสูตรมะนาวนะคะ แอนมีมะนาวอยู่ 1 กิโลนะคะ เพื่อนๆ พอดีว่าช่วงนี้มะนาวถูกเนาะ กิโลละ 20 บาท ก็เลยเอามาทำ ดัดแปลงมาจากสูตรที่อ่านเจอในอินเทอร์เน็ต คือเป็นมะกรูด 3 กิโลต่อ N.70 นะคะ 1 กิโล แต่ว่าแอนอะมี N.70 เหลืออยู่ 700 กรัมนะคะ เหลืออยู่ 7 ขีดจากที่ทำสบู่เหลวไปนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็เลยเอามาทำ ก็คือก่อนอื่นล้างทำความสะอาดมะนาว แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำให้ท่วม แล้วก็ต้ม ต้มช่วงแรกเนี่ย ไฟแรงได้เลยนะคะ ให้มะนาวเดือดเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็ลดเป็นไฟอ่อนๆ แอนต้มไปทั้งหมดประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ ให้นิ่มๆเลยอะค่ะ วันนี้ของแอนอะสูตรนี้มีข้อผิดพลาดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆว่าข้อผิดพลาดคืออะไร แล้วเพื่อนๆจะได้ไม่ผิดพลาดเหมือนแอนถ้าเอาไปทำนะคะ อันนี้ค่ะคือมะนาวของแอนได้ที่แล้วนะ แอนก็จะปิดไฟแล้วก็ทิ้งไว้ให้พออุ่นๆนะคะ ทีนี้ ด้วยมะนาวของแอนเนี่ยไม่ได้ เยอะเหมือนมะกรูดที่เขาใช้ในสูตรเพราะฉะนั้นเนี่ยแอนจะเอามะนาวไปปั่นนะคะแล้วก็ เอามาเทใส่กับในหม้อแล้วเดี๋ยวไปผ่านกระชอนกันจะได้เป็นเข้มข้นนะคะจะได้เป็นน้ำมะนาวเข้มข้น รสมะนาวมาขายที่บ้านค่ะเพื่อนๆ3กิโล50อันเนี้ยก็เลยซื้อไว้ทำคือจริงๆแอนมีสูตรอีกสูตรหนึ่งที่เป็นน้ำยา อเนกประสงค์เนาะ ซึ่งสูตรนั้นน่ะใช้ดีมากนะคะเพื่อนๆแต่ว่าวันเนี้ยแอนมีมะนาวอยู่แค่กิโลเดียวไงคะก็เลยแล้วก็มี N.70 อยู่แค่700กรัมแอนก็เลยอยากลองสูตรใหม่บ้างเนี่ยค่ะ น้ำมะนาวที่เราปั่นเรียบร้อยนะคะทั้งหมดเนี่ยตวงได้1ลิตรครึ่งนะคะแล้วนี่คือ N.70 ที่เหลือของแอนนะคะคือ700กรัมเดี๋ยวปริมาณทั้งหมดเนี่ยแอนจะพิมพ์ให้เพื่อนๆล่างคลิปเหมือนเดิมนะคะอันนี้แหละค่ะข้อผิดพลาดคือในสูตรที่แอนอ่านเจอมาเนี่ยเขาผสมคือเขาคน N.70 กับ น้ำมะนาวก่อน ซึ่งพอเอาเข้าจริงๆเนี่ยพอมาคนแบบนี้ค่ะ ตอนหลัง N.70 มันจับตัวเป็นก้อนค่ะเพื่อนๆแล้วคนยากมากซึ่งสูตรก่อนๆที่แอนเคยทำเนี่ยคือจะผสมเกลือก่อนกับ N.70 ก่อน แล้วแบบนั้นจะคนง่ายนะคะถ้าเพื่อนๆทำนะคะคนผสม N.70 กับเกลือก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วจะ คนได้ง่าย ไม่จับเป็นก้อนนะคะ เนี่ยอันนี้คือข้อผิดพลาดเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นนะว่าคนไปคนไปอะค่ะมันจะ คือถ้าเพื่อนๆทำนะคะ เอาเกลือก่อนเลยแล้วก็น้ำแล้วก็ น้ำมะนาวเนี่ยเอาไว้ท้ายสุดเลยค่ะเพื่อนๆใส่หลังสุดอะค่ะ สลับกันเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันจับเป็นก้อนปกติถ้าเอ็นใส่เกลือก่อนมันไม่เป็นแบบนี้ไงคะเพื่อนๆจะ smooth มากจะแบบผสมง่ายอะค่ะ อันนี้เอ็นคนแทบแย่ แต่ทำแล้วก็เลยถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆเลยเนาะแล้วก็อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวปริมาณที่แอนใช้ทั้งหมดเนี่ยแอนจะพิมพ์ไว้ให้เพื่อนๆอยู่แล้วเนาะไม่ต้องกังวล แล้วก็จะพิมพ์ร้านที่แอนซื้ออันนี้เกลือนะคะก็ใส่สลับไป ก็เดี๋ยวจะพิมพ์ลิงก์ของร้านที่แอนซื้อ N.70 ไว้ให้เพื่อนๆด้วยเนาะด้านล่างคลิป จริงๆซื้อมาไว้ติดบ้านก็ดีนะคะเพราะว่าจะได้ทำได้ง่ายๆคือทำได้หลายอย่างเลยจริงๆทำแชมพูก็ได้นะคะแต่ว่าแอนยังไม่ได้ทำแชมพูสักทีเลยเพื่อนๆเห็นไหมคะว่าจับเป็นก้อนอันนี้คนยากมาก คนแบบโอ้โหผสมยากมากค่ะกลายเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะแต่แอนก็ผสมไปเรื่อยๆจนมันเข้ากันนะคะแต่ว่าใช้เวลานานมาก พอ คนมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ต้องได้เปลี่ยนภาชนะนะคะ เพื่อนๆตอนหลังเปลี่ยนมาใส่ในหม้อเพราะว่า <laughs> จะได้คนง่ายๆขึ้นนะคะหม้อใบใหญ่กว่า เนี่ยค่ะก็เติมน้ำจนหมดที่ตวงไว้นะคะ แล้วก็พอผสมเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะก็จะวางทิ้งไว้1คืนนะคะ เนี่ยค่ะผสมเสร็จก็วางทิ้งไว้1คืน ให้ฟองยุบแล้วก็มากรอกใส่ขวด เดี๋ยวแอนแปะลิงก์ของสูตรที่แอนเคยทำไว้ให้สูตรนั้นก็ใช้ดีค่ะแต่ว่าก็อยากเปลี่ยนสูตรบ้างเนาะ สนุกดีอะค่ะได้ทำแบบหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอบหน้าแอนทำแอนจะใส่เกลือก่อน เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำทั้งหมดแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวสุดท้ายจะทำแบบนี้ค่ะ นี่นะคะคือโอเคแล้วก็จะวางทิ้งไว้เลย วางทิ้งไว้1คืนก็จะหมดฟองนะคะเพื่อนๆพอรุ่งเช้าก็มากรอกใส่ขวดแบบนี้ได้เลยอันนี้คือวางจนหมดฟองไปแล้วนะคะก็ใส่ขวดอันนี้มันจะได้ประมาณ 8-9 ลิตรอยู่ค่ะ8 ลิตรเกือบ8 ลิตรอะค่ะ7 ลิตรกว่าๆเนาะเพราะว่าน้ำกับ น้ำมะนาวก็ประมาณ7 ลิตรแล้ว มาล้างให้ดูนะคะว่าประมาณไหนก็มีฟองมีอะไรดีค่ะเพื่อนๆก็ใช้ได้เลยเหมือนน้ำยาที่เราซื้อนั่นแหละค่ะแล้วกลิ่นก็หอมมะนาวมากแอนชอบกลิ่นมากอันนี้ไม่ได้ใส่สีถ้าเพื่อนๆอยากให้มีสีสวยๆสมมุติอยากได้สีเหลืองอะไรเงี้ยใส่ผงขมิ้นไปก็ได้นะคะ ก็จะทำให้หอมให้สีสวย นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ